รายการมวยตู้ช่อง True for You วันนี้นะครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยรังสิตเวลาเดิมนะครับ สิบแปดนาฬิกาหรือ หกโมงเย็นเป็นต้นไป คู่มวยในวันนี้ สี่ คู่ก็มีราคาเรทพร้อมกับมวยเด็ดแจ้งให้ทราบกันก่อนนะครับ คู่แรกครับฟ้าประธานดาบรันสารคามกับปราบปรามโชติบางแสน ราคาเรทเปิดใครต่อรองนะครับส่วนราคาเล่นหน้าตู้อยู่ที่เสมอไหนเสมอกัน คู่ที่สองดาวมงคลพอเพชรมากคงกับปานเพชรอปิติศักดิ์เรทเปิดปานเพชรห้าสี่นะครับ คู่ที่สามจอมโหดชอเกตวีนากับใบไผ่โยธารักษ์มวยไทย ใบไผ่สิบเอ็ดแปด และคู่เอกวันนี้นะครับ ชูเจริญดาบรันสารคามกับธนันชัยสิทธิ์สองพี่น้อง เรทเปิดธนันชัยห้าสามมวยเด็ดของทีมงานมวยตู้วันนี้เราชี้ไปที่คู่ที่สามนะครับเราให้ใบไผ่โยธารักษ์มวยไทยเป็นมวยเด็ด เหตุผลเพราะอะไรครับ ไปฟังกันพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มจากคู่แรก ฟ้าประธานดาบรันสารคามกับปราบปรามโชติบางแสน หรือว่าชื่อเดิมของปราบปรามก็คือปราบปรามเล็กทีเด็ดโล่เงินนะครับ คุณคุณไหมครับก็เคยชกช่องเจ็ดสีเคยชกออกตู้มาหลายไฟนะครับแล้วก็หายไปพักใหญ่ก่อนจะกลับมาในชื่อของปราบปรามโชติบางแสน วันนี้เจอกับฟ้าประธานดาบรันสารคามรองแชมป์ปูนเสือ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับ ฟ้าประธานมาช่าง หนึ่งร้อยสิบแปดจุดหนึ่ง ลดน้ำหนักหนึ่งปอนด์อีกหนึ่งขีดนะครับ ก็ใช้เวลาลดอยู่นานพอสมควรครับ ไม่ถึงกับเหนื่อยนะครับแต่ก็ไม่สบายเท่าไหร่ ส่วนปราบปรามครับมา หนึ่งร้อยสิบหกจุดเก้า นะครับขาดไปขีดหนึ่งก็ไม่ถึงกับเสียหายอะไรมากมายนะครับ <coughs> คู่นี้รูปร่างฟ้าประธานดูจะได้เหลื่อมนิดๆนะครับ ฟ้าประธานนี่เป็นนักมวยใบ้นะครับบ้านเกิดอยู่ที่ขอนแก่น ปัจจุบันก็มาซ้อมอยู่กับดาบรันสารคามที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ เป็นอดีตรองแชมป์ปูนเสือ แพ้คะแนนเอกลักษณ์สอสมานการเป็นในนัดชิงนะครับ เป็นมวยเข่าครับคว้าตีเกาะตีอุตลุดอาจจะรุ่มร่ามไปหน่อยนะครับแต่อาศัยแข็งแรง อาวุธอื่นก็พออาศัยนะครับเตะต่อยหนักแรงใช้ได้ครับศอกก็ใช้การได้ดี แต่ช่วงหลังนี่ดูว่าร่างกายไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับสำหรับฟ้าประธาน ไม่รู้มีปัญหาอะไรนะครับหลังๆนี่พอร่างกายไม่ดี ความแข็งแรงก็หายหดหมดแล้วครับบางไฟนี่โดนถล่มถึงน็อกก็มีชกแต่ละครั้งเจ็บตัวทุกครั้งครับ แพ้อุตลุดมา ห้าหก ไฟครับจนกระทั่งทางดาบรันสงสารนะครับก็เลยให้หยุด ปรากฏว่าฟ้าประธานนี่หยุดมาเกือบปีแล้วนะครับหยุดมาตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้ว จนถึงตอนนี้ก็เกือบปีแล้วนะครับที่ไม่ได้ต่อยเลย วันนี้ถือว่า comeback กลับมาในรอบ สิบเอ็ด เดือนนะครับ กลับมาต่อยวันนี้ ดูว่าร่างกายน่าจะยิ่งแย่ไปกันใหญ่นะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่จะพักก็สภาพร่างกายก็แย่ แล้วหยุดตั้งปีหนึ่งป่านนี้สนิมกงสนิมเกาะนะครับ ไม่ได้ต่อยเลย เกือบปีนะครับ กลับมาวันนี้เราก็ดูว่าไม่น่าจะดีขึ้น เผลอๆจะแย่ลงด้วยซ้ำครับ ในขณะที่ปราบปรามโชติบางแสนนี่ มวยศรีสะเกษนะครับ ปัจจุบันมาซ้อมอยู่ค่ายนออนุวัฒน์ยิมที่ชลบุรี ค่ายนออนุวัฒน์ยิมนี่ถือว่าเป็นค่ายมวย ดาวรุ่งเลยนะครับ ที่ทำมวยเก่งๆทำมวยชนะบ่อยนะครับ ช่วงหลังๆนี่เป็นมวยชั้นดี เป็นค่ายชั้นดีไปแล้วครับ ค่ายนออนุวัฒน์ยิม ถ้าเทียบกันโดยเกรดแล้วจะดูว่าเหนือกว่าค่ายนอเอ่อดาบรันสารคามด้วยซ้ำนะครับ ค่ายนออนุวัฒน์ยิมนี่ น้ำเลี้ยงดีนะครับ น้ำเลี้ยงดีแล้วก็ทางปราบปรามนี่ก็ฟอร์มดี ฟอร์มช่วงหลังก็ชนะนะครับ ชนะตลอด ชนะสองไฟต์ติด นะครับ สองไฟต์หลังชนะมวยใช้ได้นะครับ ชนะเก่งกล้าหนุ่มพรเทพ ชนะหนองคาย เอฟ เอ Group น้ำหนัก ร้อยสิบหก เอ่อ น้ำหนักวันนี้ ร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ก็ถือว่าน้ำหนักของปราบปรามเลยนะครับ ในขณะที่ฟ้าประธานนี่น้ำหนักนี้น่าจะบีบหน่อย ปกติที่ต่อย ร้อยสิบแปด อัพนะครับ แล้วก็หยุดไปนานด้วย วันนี้มาต่อย ร้อยสิบเจ็ด ดูว่าตอนเช้านี่ลดลำบากนะครับ ฟ้าประธาน ในขณะที่ปราบปรามนี่ถือว่าน้ำหนักนี้น้ำหนักดีของเขา ฟอร์มก็ช่วงนี้ก็ดีขึ้น ดีวันดีคืนขึ้นมาครับ ชนะหนองคาย เอฟ เอ็กซ์ ลูกไฟล่าสุดนี่ สิบ กรกฎาคมนะครับ ช่วงหลังโควิดแล้วครับ กลับมาหายใจไว้เรียบร้อย เพราะฉะนั้น ในเรื่องของสภาพร่างกายปราบปรามดีกว่าแน่ ฝีมือก็เผลอๆจะดีกว่า เรื่องของ สีเสื้อนะครับ สีเสื้อความเชื่อถือของค่าย ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าปราบปรามเล็กนั้น ปราบปรามนะครับ เหนือกว่าทุกอย่าง วันนี้ราคาแค่ยันยันนะครับ ต้องรีบเล่นเลยครับ เผลอๆอาจจะได้รอง ลองหาราคารองดูก่อนนะครับ ถ้าหากว่ามีราคารองยิ่งแจ่ม แต่ถ้าไม่มีราคารองนะครับ จับในราคาเสมอไหนเสมอกันก็โอเคครับ อยู่ปราบปรามโชติบางแสนนะครับ ถือว่าน่าเล่นเลยนะครับ มาคู่ที่สองครับ เป็นดาวมงคลพอเพชรมากคง กับปานเพชรอปิติศักดิ์ พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปอนด์นะครับ รายการวันนี้นี่ถือว่ามวยทุกคู่นะครับ ไม่มีเปลี่ยนเลยครับ ไม่เปลี่ยนตัว ไม่เปลี่ยนคู่ ไม่เปลี่ยนน้ำหนักด้วย น้ำหนักเดิมตามที่ออกรายการทุกคู่ครับ ทั้งรายการเลย ถือว่าวันนี้ เอ่อ เพอร์เฟกต์นะครับ ไม่มีอะไรบกพร่องนะครับ ในเรื่องของคู่มวย พร้อมทุกคู่ครับ มาตามรายการทุกคู่ คู่สองนี่ดาวมงคลพอเพชรมากคงกับปานเพชรอปิติศักดิ์ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปอนด์ ดาวมงคลมา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครึ่งนะครับ น้ำหนักขาดไปครึ่งปอนด์ ปานเพชร หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง ลดหนึ่งขีดครับ รูปร่างใกล้เคียงกันนะครับ แต่ดาวมงคลมาน้ำหนักขาดพิกัดไปครึ่งปอนด์นี้เลยทำให้ดูว่าความฟิตอาจจะไม่ เต็มร้อยสักเท่าไหร่นะครับ ขาดครึ่งปอนด์ เป็นมวยสุราษฎร์ครับ มีแข้งซ้ายสาดแล้วก็เดินเบียดใน ล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นนะครับ ปลายปลายฮึดดี แต่ ไม่ค่อยไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะครับเป็นมวยที่ขาดไหวพริบไปหน่อยทื่อๆส่วนปานเพชรนั้นมวยร้อยเอ็ดครับประเภทครบเครื่องนะครับจังหวะฝีมือดีสมองดีนอกในมีครบครับปะทะได้ทุกรูปแบบ ฟอร์มการชกก็ข่มอยู่นิดๆนะครับ ฟอร์มหลังของ ทางปานเพชรนี่ชนะมาสองไฟต์ติดครับล่าสุดนี้ชนะเล็บสิงห์เอราวัณ ยี่สิบห้ามกรานะครับแล้วก็หยุดโควิดไปหลายเดือนนะครับวันนี้เพิ่งกลับมาต่อยครั้งแรก ในขณะที่ดาวมงคลนี่หยุดนานกว่าปานเพชรอีกครับ ต่อยเอาไว้ครั้งสุดท้ายนี่นู่นนะครับชนะกึกก้องสิบสามเหรียญทาวเวอร์ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีหกสอง ก็หยุดมานานกว่าทางด้านของปานเพชรสองเดือนนะครับ ปานเพชรนี่ยังถือว่าต่อยเดือนมกราส่วน ดาวมงคลนี่พฤศจิกาปีที่แล้วครับ ชื่อชั้นการผ่านมวยนี่ดูเหมือนทางดาวมงคลจะเหนือนิดๆนะครับเหนือกว่านิดๆครับแต่วันนี้ดูแล้วสภาพร่างกายความเก่าเอ่อฝีมือนะครับเหลี่ยมเชิง อยู่ที่ปานเพชรครับ วันนี้อยู่ปานเพชรดีกว่านะครับคู่ขี้ครับคู่นี้แพ้ชนะกันได้ แต่ก็ เล่นตามเชิงนะครับเล่นตามเชิงก็อยู่ทางฝั่งปิติศักดิ์เออปานเพชรอปิติศักดิ์ดีกว่าครับ อยู่ปานเพชรนะครับราคาต้องต่อครับคู่นี้ ราคาร้องปานเพชรนี่สักร้องเสมอก่อนนะครับแล้วก็ขยับ สิบเก้าห้าสี่ ก็ประมาณนี้นะครับอยู่ปานเพชรครับเล่นตามเชิง มาถึงคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกซึ่งเป็นคู่ที่ทางทีมงานมวยตู้ให้ทีเด็ดเอาไว้ครับคู่นี้ จอมโหดชอเกตวีนากับใบไผ่โยธารักษ์มวยไทยนะครับ ทีมงานมวยตู้ให้ทีเด็ดที่ใบไผ่ วันนี้เจอกับจอมโหดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ จอมโหดชั่ง หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดห้านะครับลดน้ำหนักหนึ่งปอนด์ครึ่ง ส่วนทางด้านใบไผ่นั้น หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดเก้า ลดเก้าขีด จอมโหดลดเยอะกว่านะครับ แต่ก็ลดได้ครับไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักนั้นวันนี้ทั้งคู่ ทั้งจอมโหดทั้งใบไผ่ ก็ลดได้ก็ตามตามสมควรนะครับไม่ถึงกับเหนื่อยไม่ถึงกับลำบากอะไรทั้งคู่ จอมโหดนั้นรูปร่างจะได้ลอยกว่านิดๆนะครับในขณะที่ใบไผ่นี่ดูจะได้เรื่องของความฟิต เรื่องของกล้ามเนื้อนะครับดูว่าแน่นปึ๊กเลยครับวันนี้ ซิกผงซิกแพคนี่ดูชัดเจน กล้ามเนื้อฟิตนะครับ จอมโหดนี่มวยศรีสะเกษซ้อมอยู่ทุ่งครุเป็นมวยเก๋านะครับกระดูกดี มวยเข่ามวยแข้งนะครับหมัดศอกมีครบ แต่หลังๆนี่ดูว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับฟอร์มไม่ค่อยดีไม่รู้เกี่ยวเรื่องร่างกายหรือเปล่านะครับ ร่างกายน่าจะมีปัญหานะครับทำให้ ฟอร์มการชกนี่สองครั้งหลังนะครับ แพ้น็อกทั้งสองไฟต์ แล้วก็ปะทะหนักๆนี่เห็นชัดนะครับว่ามียุบมีย่น ดูว่าร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับวันนี้ ตรงกันข้ามกับใบไผ่นะครับนี่น้องชายของรุ่งกิจบอสังประภัย ปัจจุบันก็ซ้อมอยู่ภูเก็ตนะครับ มวยฝีมือเหลี่ยมเชิงจัดจ้านนะครับและฟอร์มช่วงนี้ฮอตมากหกไฟหลังชนะรวดนะครับ <coughs> โดยเฉพาะ โดยเฉพาะไฟล่าสุดนี่ชนะมวยอย่างรักสมหมายเงาะบางกะปินะครับก็ไม่ธรรมดานะครับรักสมหมายนี่ระดับคู่เอกช่องสามอ้อมน้อย คือเรียกว่าถ้าเอารักสมหมายไปเจอกับจอมโหดนี่ ยังไงรักสมหมายก็เหนือกว่าจอมโหดแน่ๆนะครับแต่วันนี้จอมโหดมาเจอกับใบไผ่ซึ่งชนะรักสมหมายมา ก็ดูแล้ววันนี้จอมโหดไม่น่าจะสู้ได้ ใบไผ่นี่ทั้งสดนะครับทั้งสดทั้งเก่ง แล้วก็ช่วงนี้ฟอร์มดีวันดีคืนนะครับดูว่ากำลังขาขึ้นเลยส่วนจอมโหดนั้นน่าจะกำลังขาลงนะครับฟอร์มหลังๆนี่ไม่ชนะใครเลย สองไฟนี่หลังนี่แพ้น็อกนะครับแพ้น็อกทั้งเจ้าแบทแมนเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุข แล้วก็มาแพ้น็อกเพชรน้ำงามอขวัญเมืองนะครับ ก็แพ้ไว้ตั้งแต่นู่นนะครับเดือนมกราคมแล้วก็ยังไม่ได้ต่อยอีกเลยนะครับตั้งแต่โควิดก็ยังไม่ได้กลับมาขึ้นชกยังไม่ได้หายใจนะครับในขณะที่ใบไผ่นี่ได้หายใจไว้แล้วครับด้วยการเอาชนะรักสมหมายเงาะบางกะปิอย่างที่ว่านี่นะครับชกไว้สิบห้ากรกฎาคมนี่เอง นะครับก็ดูแล้ว ใบไผ่น่าจะแบเบอร์เลยครับคู่นี้แพ้ยากนะครับไม่น่าแพ้ถ้าไม่ซวยจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้มีเท่าไหร่ก็ต้องต่อยาวๆแล้วครับอยู่ทางฝั่งใบไผ่ ต้องต่อแล้วครับคู่นี้ราคาห้าสี่สิบเอ็ดแปดนะครับประมาณนี้ครับต่อยาวๆครับใบไผ่แบเบอร์ มาคู่เอกนะครับชูเจริญดาบรันสารคามกับธนันชัยศิษย์สองพี่น้องหรือว่าธนันชัยราชานนท์ วันนี้เจอกันเป็นครั้งที่สามนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ปอนด์ ชูเจริญชั่ง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสี่ ครับลดสี่ขีด ส่วนธนันชัยนะครับมา หนักหน่อยครับมา หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดเก้า ลดน้ำหนักหนึ่งปอนด์เก้าขีดนะครับเกือบเกือบสองปอนด์เต็ม ก็ไม่ถึงกับไม่ถึงกับเหนื่อยนะครับแต่ก็ไม่สบาย ก็ใช้เวลาในการลดอยู่พอสมควร ต่างคนต่างรูปร่างสูงใหญ่นะครับ แต่ธนันชัยนั้นมวยน้ำหนักเยอะกว่านะครับวันนี้ประมาณน้ำหนักใหญ่ ก็ดูว่าจะได้ลอยได้ช่วงนิดๆนะครับพอเห็น ผลัดกันแพ้ชนะมาคนละครั้งนะครับโดยครั้งแรกต่อยกันไว้เมื่อสิบกรกฎาคมปีหกหนึ่ง ผ่านสองปีมาแล้วนะครับที่ชกกันครั้งแรก สิบกรกฎาคมหกหนึ่งที่ลุมพินีครับตอนนั้นชูเจริญต่อน้ำหนักให้ธนันชัยนะครับชูเจริญชื่อชั้นเหนือกว่าก็ต่อสองปอนด์ ชูเจริญต่อยหนึ่งร้อยสี่สิบธนันชัยต่อยหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ก็เป็นธนันชัยนะครับอาศัยความใหญ่ เบียดชนเอาชนะคะแนนชูเจริญไปได้ พอมาแก้มือกันหนสองครับคราวนี้ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกาหกหนึ่งเหมือนกัน ที่ลุมพินีเหมือนเดิมนะครับแต่ไฟนี้ต่อยกันหนึ่งร้อยสี่สิบสองทั้งคู่ครับหนึ่งร้อยสี่สิบสองเท่ากัน ก็เป็นชูเจริญนะครับอาศัยเหลี่ยมครับแข้งซ้ายออก ชัดเจนนะครับเอาชนะคะแนน ทางธนันชัยก็แก้มือสำเร็จ หนนี้เป็นหนที่สามครับ ชูเจริญนั้นจังหวะฝีมือดีนะครับ เป็นมวยเข่าที่ไม่ได้มีแต่เข่าอย่างเดียวนะครับวงนอกก็มีหมัดต่อยรุนแรงต่อยรบกวนได้ดี จังหวะวางแข้งก็หนักนะครับ เข้าในก็มีลูกขวางแทงปล้ำตีแข็งแกร่ง ติดที่ช้าหน่อยนะครับเป็นมวยที่อาจจะคิดช้าทำช้านิดหนึ่งครับชูเจริญ ถ้าเจอมวยจังหวะเร็วๆนะครับจัดจ้านนี่ก็มักจะทำอะไรไม่ค่อยได้ เจอตัวเล็กกว่านี่ก็แพ้ได้นะครับเคยแพ้แสงมณีขาดลอยเหมือนกันเพราะว่า ขยับออกอะไรนี่แสงมณีเห็นหมดครับ ก็ค่อนข้างช้าครับอย่างที่บอก แต่วันนี้เจอธนันชัย ไอ้เรื่องช้านี่ไม่น่าจะมีปัญหานะครับสำหรับชูเจริญวันนี้เพราะว่าธนันชัยเองก็ไม่ใช่มวยจัดจ้านเป็นมวยเข่าทั่วไปนะครับอาศัยตัวใหญ่ด้วยซ้ำ ที่ผ่านๆมานี่ ชูเจริญเอ่อทางธนันชัยนะครับอาศัยความใหญ่เอาชนะคู่ต่อสู้มาตลอด ที่ชนะลือลั่นที่สุดก็คือชนะแสงมณี แต่แสงมณีเนี่ยตัวเล็กกว่าธนันชัยเยอะนะครับ ในขณะที่ แสงมณีชนะชูเจริญได้เพราะว่าชูเจริญช้าแสงมณีเร็วนะครับตรงนี้แหละครับที่เป็นจุด ที่จะมาพิจารณาได้ คือชูเจริญแพ้แสงมณีเพราะแพ้ความเร็ว แต่แสงมณีนั้นแพ้ความใหญ่ของธนันชัย แต่ชูเจริญไม่กลัวมวยมวยใหญ่กว่านะครับชูเจริญกลัวกลัวมวยตัวเล็กแต่ที่เร็วๆนะครับเจอมวยตัวใหญ่นี่ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะชูเจริญก็สู้ได้อยู่แล้วนะครับมวยเข่าเขาและเขานี่ตีกันไม่มีได้เปรียบชูเจริญครับชูเจริญมีเหลี่ยมมี ลูกเอ่อเหลี่ยมตัวนะครับมีหักในมีกระชากล้ม ก็ทำได้ดี ในขณะที่ธนันชัยซะอีกที่ดูว่ากระดูกนะครับกระดูกความเก๋ายังมีไม่เท่าไหร่ นะครับเจอมวยตัวเท่าๆกัน นะครับชูเจริญนี่เอ๊ะถ้าธนันชัย ส่วนใหญ่จะชนะมวยตัวเล็กกว่ามาตลอดครับเจอมวยตัวเท่ากันนี่ก็ทำอะไรก็ไม่ได้นะครับอย่างชูเจริญนี่ที่ต่อยกันครั้งแรกอาศัยน้ำหนักเลยครับที่ได้ต่อสองปอนด์ชนะไปผลหลังต่อยน้ำหนักเท่ากันก็แพ้ชูเจริญเห็น ผลผลนี้เราก็เชื่อว่าชูเจริญน่าจะใช้เหลี่ยมความเก่านะครับต้านต้านทานความหนุ่มความแรงของธนันชัยได้นะครับเราให้อยู่ชูเจริญครับในราคารองรองราคาดีด้วยครับ ราคาเรทเปิดแพงริ้วนะครับแบบชนิด แพงแบบไม่ได้ เกรงอกเกรงใจกันเลยนะครับมวยไม่ได้ครั้งที่แล้วชูเจริญก็ชนะมา ผลนี้ยังให้ธนันชัยต่อแพงริ้วถึงห้าสามนะครับเพราะฉะนั้น เรารองดีกว่าครับ ไม่ต้องถึงห้าสามก็ได้ครับแค่สามสองก็น่ารองแย่แล้วนะครับรองเลยครับรองทางฝั่งชูเจริญดาบรันสารคามนะครับราคาสักสามสองถ้าได้ห้าสามยิ่งดีใหญ่ นะครับรองเลยครับ มวยรูปร่างไม่ได้ต่างกันมากนะครับธนันชัยใช้ความใหญ่ไม่ถนัดครับวันนี้เผลอๆจะแพ้ฝีมือ แพ้ความเก่าของชูเจริญเอาซะด้วยนะครับอยู่รองชูเจริญครับได้รองราคาแพงรองเลยครับ วันนี้นะครับสี่คู่คู่แรกให้อยู่ปราบปรามโชติบางแสนครับราคายันยันกันนี่น่าเล่นนะครับน่าเล่นน่าจับ ที่ปราบปรามโชติบางแสน ส่วนคู่ที่สองครับอยู่ปานเพชรอปิติศักดิ์นะครับอยู่ตามเชิงครับสิบเก้า ห้าสี่ ส่วนคู่สามครับเล่นทีเด็ดนะครับใบพายโยธรัตน์มวยไทย ห้าสี่ สิบเอ็ด แปดนะครับต่อยาวๆเลยครับ ส่วนคู่เอกครับคู่ขี้แต่เราให้อยู่ ทางฝั่งชูเจริญดาบรันสารคามนะครับได้รองราคาดีครับ ได้รองสามสองถึงห้าสามรองเลยครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับวันนี้เล่นมวยตู้ช่องทรูฟ้าเอ่อฟันกำไรอู้ฟู่ไว้ก่อนครับแล้วไปรวยกันต่อวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ